สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เพิ่มเรื่องของ small x wave แล้วก็ large x wave นะคะ อันตัวแรกเลยละกันนะ small x wave นะคะ small x wave เนี่ย สมมติว่าเรากำลังดูเรื่องของวัฏจักรราคาอยู่เนาะ ฝั่ง small x wave เนี่ยเขาจะเป็นเรื่องของฝั่งเทรนนะคะ ฝั่งเทรนนะยังไงนะคะ เหมือนกันกับ เรื่องของ diagonal เลยนะคะ มันก็จะเป็นฝั่งเทรนเนาะ เทรนแต่ diagonal เขาจะเป็นฝั่ง เริ่มต้นเทรนกับปลายเทรนแต่เนี่ยจะเป็นทุกเทรนเลยค่ะ เทรนหมายถึงคลื่นยืดอย่างนี้นะคะ0ถึง1 2ไป 3 นะคะ แล้วก็ตัว 4 ไป 5 นะคะ ถ้าเป็นฝั่งขาลงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของ 0 มา A นะคะ ลักษณะของ B มา C ตรงนี้นะคะ จะเป็นฝั่งเทรนได้หมดเลยนะคะ small x wave นะ small x wave นะคะ มันคืออะไรนะ มันคือการที่ คลื่นนะคะ มีการต่อกันหลาย ๆ ตัวนะ จะแบ่งออกเป็น 2 คลื่นกับ 3 คลื่นมาคูณกันนะคะ ถ้าเป็น 2 ก็เรียกว่า double ถ้าเป็น 3 ก็เรียกว่า triple นะคะไปดูกันเลยเนาะ การเริ่มต้นของเขาเนี่ยเขาจะมีการขึ้นมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็น flat หรือว่าเป็น zigzag ก็ได้นะคะ flat ก็คือ B เนี่ยเขาจะ retest ลงมาต่ำกว่า 61.8 นะ แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีชุดที่เขาจะทำ พักลงมาแบบนี้ค่ะ เป็นตัว x นะ เปลี่ยนสีหน่อย อึ๊บ แบบนี้นะคะ x ของเขาเนี่ย x ของเขานะคะ จะ retest นะคะ จะ retest ลงมา น้อยกว่า 61.8 นะคะ ตัว retest ของเขาเนี่ยจะน้อยกว่าเส้นสีเหลืองนะ 61.8 นะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ แล้วทำยังไงนะคะ เขาก็มักจะทำชุดที่ 2 ค่ะ ชุดที่ 2 นะคะ จะเป็นแฟลตหรือซิกแซกก็ได้ ถ้าเป็นซิกแซกก็ย่อลงมาน้อยกว่า 61.8 แบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะคะ เป็นสวิง A B C นับได้ A B C นับได้แบบนี้นะคะ เจ้าตัว x ของเขาตรงนี้นะ จะน้อยกว่า 61.8 ทีนี้ถ้า 2 แล้วนะคะ 2 แล้วนะคะ เยอะสุดได้ 3 ใช่ไหมก็อาจจะมีการพักตัวอีก นะคะ เป็น x อีก โดยที่ x ของเขาก็มี retest ต่ำกว่า 61.8 ของคลื่นตัวเองนะคะ แบบนี้นะ retest ต่ำกว่า 61.8 นะ ตัวคลื่น x นะคะ แล้วยังไงต่อนะคะ ก็อาจจะทำลักษณะอันที่ 3 นะคะ triple นะ เป็น A B C D E เป็น triangle ก็ได้นะคะ แต่ตัว triangle นะ จะอยู่ที่คลื่นจบของเขาเสมอนะคะ จะไม่ได้เริ่มต้นหรืออยู่ตรงกลางนะ จะเป็นคลื่นสุดท้ายเสมอ ถ้าเมื่อเห็น triangle แล้วแปลว่าเขาจะขึ้นแล้วนะคะ เขาจะไปแล้วชุดสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่เห็น triangle ล่ะคะเพื่อนๆ สมมติว่าไม่เห็น triangle นะคะ เราจะรู้ได้ไหมว่า เอ๊ะเขาจะทำแค่ 2 ตัวหรือไม่นะคะ มี 2 วิธีค่ะที่จะรู้ก็คือวัด extension ของชุดสุดท้ายดูค่ะ Extension ของชุดสุดท้ายนะคะ ถ้าตัว CCAT ของเขานะคะ ไปจุ่มที่ราคา 127 ถึง 161 นะคะ 127 ขึ้นไปเนี่ย แปลว่าชุดนี้ไม่มี x ตัวที่ 3 เป็น triple แล้วค่ะ มีแค่ 2 ตัวนะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้น เราก็ดูว่าลักษณะของชุดเขานะคะ ชุดเขานะ นอกจากจะขึ้นมาแบบ small x แล้วนะคะทำผลงานหรือไม่นะคะ ถ้าเขาทำผลงานแปลว่าเขาจะไปต่อค่ะ สมมติว่าเขาเป็น triple นะ ถ้าเขาทำผลงานนะคะ แปลว่าเขาจะไปต่อค่ะเพื่อนๆ แล้วการลงมาของเขานะ การลงมาของเขานะคะ จะมีการพักตัวเป็น ABC ค่ะ การพักตัวเป็น ABC ลงมาเหมือนกันนะคะ ซึ่งการพักตัว ABC ของเขาเขาบอกเลยว่าการลงมาอย่างต่ำในการลงมาเก็บของรอบนี้ เนื่องจากว่าทำผลงานเนาะ ขึ้นแบบ small x ด้วยนะคะ การลงมารอบนี้เนี่ย ลงมาไม่ต่ำกว่า 1 ใน 3 ของคลื่นทั้งหมดนะคะ 1 ใน 3 ของคลื่นทั้งหมดก็ประมาณ 33% เนาะ แต่ไม่ถึง 80 นะคะ แต่น้อยกว่า 80 อยู่ในโซนของถ้าเราวัด Fibo ของคลื่นทั้งหมดนะ ตั้งแต่0ขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ CCAT ของเขาเนี่ยควรจะลงมาได้ประมาณ 30 นะคะ 30 ถึงตรงตำแหน่งของ 80 เลยนะคะ ตรงตำแหน่งของ 80 เลยแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าการจบ คลื่นของ small x ละนะ ดูนะ เขาลงมาได้ถึง 80 เลยนะคะ แล้วก็ขึ้นไปต่อเนาะ ขึ้นไปต่อ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะอยู่ที่คลื่น 0 มา 1 ก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ที่ 2 กำลังจะไป 3 ก็ได้ ถ้า 0 มา 1 นะคะ ตม.ของเขาก็คือซ้ายมือนะ แต่ถ้าเขาจะเป็น 2 ไป 3 นะคะ ตม.ของเขาจะเป็นลักษณะของ หัว 1 นะคะ หรือนะคะ หรือ B point ก็คือชุดพักของหัว 1 นะคะ ชุดพักของหัว 2 นะคะ A B C เป็น 2 ลงมาอย่างนี้ แล้วก็กำลังจะขึ้น 3 แบบนี้นะคะ ดังนั้นคู่ต่อสู้ของเขาก็จะเป็นลักษณะ B point นะคะ หรือตรงที่หัว 1 เลย ถ้าเขาชนะ แปลว่าผลงานมาละนะคะ แล้วเขาก็บอกอีกว่านะคะ ถ้าชุดพักของเขาเนี่ยนะคะ ถ้าชุด A นะคะ A retest ลงมานะคะ ไม่ถึง 61.8 แบบนี้นะคะ อ่ะ อย่างนี้นะ A ของเขาไม่ถึง 61.8 แบบนี้เนี่ย มีโอกาสที่ราคาจะไปต่อสูง ส่วน C จะลงมาถึง 80 ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าชุดพักของเขาข้อสังเกตนะคะเพื่อนๆ ถ้า A ดิ่งเหวลงมาแบบนี้นะคะ ต่ำกว่า 61.8 ชุดนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรา buy ขึ้นไปนะ เราก็ ออกก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะลงต่ำได้เนื่องจาก A ของเขาเทลงมารุนแรง การเทลงมารุนแรงของ A เนี่ยใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะคะ ถ้ามันเลยลงมาค่อนข้างเยอะแบบนี้มีโอกาสที่แบบเขาจะทำ new low แบบนี้นะ ชุด A ก็เป็นชุดสังเกตได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆอันเนี้ยดีมากๆเลยนะ เป็นชุดสังเกตแล้วก็อ่ะถ้าเป็น small x จบจริงนะคะ C ไม่เกิน 80 นะ ไม่เกินFibo 80 นะคะเพื่อนๆแล้วก็ไปต่อเนาะอย่างที่บอกไปนะคะว่าการเริ่มคลื่นของ small x เนี่ยอาจจะเป็นzigzag หรือว่าเป็น flat ก็ได้นะ ถ้าหากว่าเป็น V shape นะคะ เป็น zigzag ขึ้นไป V shape เนี่ยเขาบอกว่าตัวราคาที่ลงมามักจะลงมาลึกนะคะ แต่ถ้าเขาเริ่มต้นด้วย flat นะคะ สะสมเนี่ย สะสมเป็น flat เป็นระดมทุนขึ้นไปแบบนี้นะคะ การที่ลงมาของราคาเนี่ยมักจะไม่เกิน 61.8 นะ ชุด ABC มักจะไม่เกิน 61.8 แบบนี้ แล้วก็ขึ้นต่อละนะคะ ขึ้นต่อเพื่อนๆก็รอแรงนะคะ ไม่ใช่ว่าลงมาที่ราคานี้นะ รอแรงนะคะ มีการระดมทุนนะคะ นี่เราระดมทุนนะคะ ขึ้นไปเราค่อย buy ต่ออีกทีหนึ่งนะคะ รอดูรอบจบของเขานะคะ เพื่อนๆเนาะ แล้วก็ อย่างอื่น โอเค อ่ะ อันเนี้ยประมาณเนี้ยนะคะ small x wave นะทำผลงานนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่า เอ้าเขาไม่ทำผลงานล่ะ แต่เห็น small x wave นะ แต่เห็น small x wave ค่ะ คิดเหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อนๆ ดูการจบรอบเหมือนเดิมเลย ลงมาไม่ถึง 80 เหมือนเดิมเลย แล้วนะคะ ถ้าจะให้ชัวร์นะ เห็นการกลับตัวนะคะ เห็นการกลับตัวฝั่งตรงข้ามเข้ามานะคะ ถ้าเห็นการฝั่งกลับตัวฝั่งตรงข้ามเข้ามาแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ราคาจะสะสมตัวเพื่อขึ้นไปชนะทำผลงานต่อมอแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็เป็นได้ ถ้าหากว่ามีการกลับตัวตรงนี้จริง ถ้าไม่มีการกลับตัวตรงนี้แปลว่าจะลงแล้วนะ เพราะ small x และไม่ทำผลงานนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ไป ง่ายมากๆเลย small x มีแค่นี้เลยนะคะไปดูฝั่ง large x บ้างนะคะ ไปดูฝั่ง large x มั่งอ่ะ large x ค่ะ เมื่อกี้ small x เป็นฝั่งเทรนไปแล้วนะคะ ถ้าหากเราเห็นวัฏจักรราคานะคะ large x เขาจะอยู่ตรงไหนได้บ้างนะคะ large x นะคะเขาจะอยู่ฝั่งพักตัวนะคะ large x จะอยู่ฝั่งพักตัว พักตัวคือตรงไหนคะ นี่ค่ะ ฝั่ง sideway นะคะ พักตัว 1 มา 2 ค่ะ ฝั่ง 3 มา 4 ค่ะ แล้วก็ฝั่ง A ไป B แบบนี้ค่ะ large x wave จะเป็นฝั่งพักตัวนะคะ ซึ่งตัว large x wave หรือชุดพักนะคะ เน้นย้ำเลยว่าจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคลื่นถัดไปจะยืดหรือไม่ ดังนั้นเวลาราคาพักตัวแล้วเราเห็น large x wave นะ เป็นโอกาสที่ดีเลยค่ะ ที่จะบ่งบอกว่าคลื่นถัดไปจะยืดนะ เป็นยังไงนะคะ มาดูเนาะ large x wave นะคะ ก็เหมือนกันเลยกับ small x ก็คือมีการคูณนะคะ มีการคูณเข้าไปนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำการ สะสมชุดเดียวนะ แต่ข้อแม้ของ large x wave คือการเริ่มของเทรนเนี่ย สมมุติว่าราคา เขาขึ้นมาเป็น 1 ใช่ไหมคะ มีการพักตัวกำลังจะเป็น2เนี่ยกำลังจะเป็น2เนี่ย ราคาจะมีการพักตัวเป็น A B C แบบนี้นะคะ การเริ่มของ large x นะคะ จะต้องเริ่มด้วย flat เท่านั้นนะคะ จะต้องเริ่มด้วย flat เท่านั้น ถ้ามันเริ่มด้วย zigzag เนี่ย เป็นไปได้ก็คือว่าเขาจะเป็นแค่retest น้อยกว่า 61.8 จะเป็นแค่ชุดเดียวในการพักตัวและไปต่อนะคะ แต่นะคะ แต่เขาอาจจะเป็นลักษณะของ เอ้ย ซิกแซกว่ะ ดูให้ดีก่อนนะคะ ถ้าเขายังพักตัวไม่เสร็จแล้วก็เนาะ เขาอาจจะทำลักษณะของ ABC เพื่อขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็ ABC เพื่อลงมาตรงนี้ คือทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ เขาเป็นแค่ชุด A ชุด B ชุด C ของ flat แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ดังนั้นเวลาลงซิกแซกแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ large x แน่เลย ต้องรอดูเขาลงให้เขาทำให้จบนะคะเนาะ อ่ะ เริ่มต้นด้วย flat เสมอนะคะ เริ่มต้นด้วย flat เสมอนะ ทีนี้อ่ะสมมติว่าเป็นชุดแรกนะคะ เขาก็บอกว่ามี x เหมือนกันค่ะ มี x ที่จะขึ้นไป retest เหมือนกัน แต่เมื่อกี้นะคะ น้อยกว่า 61.8 แต่เจ้านี่ค่ะ large x นะคะ large x จะขึ้นไป test นะคะ โดยที่ x ของเขาเนี่ยจะมากกว่า 61.8 นะคะ เอาร้อยไว้ข้างบนนะคะ เอาศูนย์ไว้ข้างล่างของชุด flat แบบนี้นะคะ ทั้งชุด flat แบบนี้นะคะ ต้องมากกว่า 61.8 นะคะ ถึงจะมีคุณสมบัติการเป็น x การเป็นคูณของเขาได้นะคะเนาะ โอเค อ่ะ แล้วเราไปดูต่อนะคะ เขาก็จะมีการชุดต่อไปเป็นอะไรก็ได้แล้วนะคะ large x ก็จะมี small ออกเป็น double กับ triple เหมือนกันนะคะ คูณ 2 ถึง 3 ชุดเหมือนกันนะ ถ้าหากว่ามีการลงมาเป็น ซิกแซกได้ไหมได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยจะเป็นการหลุดตูดแบบนี้ได้นะ การหลุดตูดแบบนี้ได้ เป็นซิกแซกได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พัก x เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมนะคะ x ของเขานะคะ จะ retest มากกว่า 61.8 ของชุด พักตัวของเขาชุดนี้นะ ชุดนี้ชุดเดียวนะคะ เหมือนกันนะคะ มากกว่า 61.8 นะคะ เขาก็จะสามารถจบแบบ triangle ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าจบแบบ triangle แบบนี้นะคะ จบแบบ triangle แบบนี้เป็น triple นะคะ เป็น triple เขาบอกว่าข้างบนค่ะ ข้างบนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ จะเป็น 3x ค่ะ จะเป็นคลื่นยืดนะคะ ที่มีโอกาสไปได้ถึง x10 ไปได้ถึง 261.8 ค่ะ พอวัดศูนย์ตรงนี้มาที่ 1 แล้วก็มาชุดพักจบของ 2 นะคะ ขึ้นไปได้ถึง 261.8 นี่เป็นลักษณะของถ้ามีชุดพักเป็น triple X มีจบด้วย triangle แบบนี้นะคะ ต้องมีเรานะคะเพื่อนๆ ต้องมีเราเพราะราคาที่จะขึ้นไปตรงนี้เนี่ย ถ้าเรา buy ตรงนี้ก็จะสามารถขึ้นไปได้ถึง 3x เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ การพักตัวเนาะสามารถบอกได้นะคะ สามารถบอกได้ว่าเขากำลังจะเป็นคลื่นยืดหรือไม่นะคะ เป็นคลื่นยืดหรือไม่ แต่ถ้าเขาพักตัวเป็นซิกแซกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไปได้ไม่ไกลนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมากกว่า100นะ ก็จะมากกว่า100นะคะ มีการสะสมลักษณะของชุดพักแบบนี้นะคะเพื่อนๆอ่ะจบลงแล้วนะคะสำหรับ small x กับ large x นะคะ จะเห็นว่าลักษณะชุดพักนะ ชุดพักตูดมันจะ ทำ low ต่ำลงแบบนี้ได้ หรืออยู่ในกรอบ sideway แบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นคลื่นยืดนะคะ ที่จะเป็น small x เนี่ย ตูดมันจะยกขึ้นเรื่อยๆ ยกขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นลักษณะของตูดยกขึ้นเรื่อยๆนะคะ ให้สงสัยเลยว่า small x หรือเปล่า แต่ถ้าปวดหัวที่จะไปนับข้างในอันไหนเป็นชุด 1 ชุด 2 ชุด 3 นะคะ ก็ไปดูเลยค่ะว่าสิ่งที่เขายกตูดขึ้นมานั้นทำผลงานหรือไม่ ถ้าทำผลงานนะคะ ลงมาตรงนี้มีการกลับตัวนะคะ เพื่อนๆก็สามารถ follow ได้นะอ่ะแล้วก็ large x นะคะ ไม่ว่าเขาจะทำ2ชุดนะคะ ก็เป็นการสะสมหรือ 3 ชุดยิ่งดีเลยนะคะ คลื่นถัดไปจะเป็นคลื่นยืดได้นะคะเพื่อนๆอ่ะเราไปดูกราฟจริงกันนะคะ ตรงนี้ ไปดูกราฟจริงกันนะคะ ไปดูกราฟจริงกัน อันนี้มันเป็น 30 วินะ หาไม่เจอนะคะ <laughs> หาไม่เจออ่ะ อันนี้นะคะให้เขาเป็นลักษณะของคลื่นพักนะคลื่นพัก เพราะเนื่องจากว่าหนึ่งนะตมของเขาอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ เขายังไม่ทำผลงานนะคะ แต่มันเป็น จะหาให้เห็นว่ามันเป็นชุดสะสมได้นะ เพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ราคาเขาขึ้นตัวขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม ขึ้นตัวขึ้นเป็น V ใช่ไหม มีการสะสมต่อแล้วขึ้นนะคะ แบบนี้เป็นลักษณะของ large x wave นะคะ แต่ว่าดูการสะสมของเขาค่ะ มันมีความน่าสนใจอยู่นะ เพราะว่านี่พักตัวลงมาเป็น flat นะคะ แล้วก็พักตัวขึ้นไปเป็น x นะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะ มีการสะสมแบบ sideway เป็นลักษณะของ triangle นะคะ triangle แบบนี้นะ ส่วนใหญ่ถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย โอ้ ไปสะสมตัวแล้วปกปิดด้วย triangle ด้วย แบบนี้ราคาก็มักจะขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อนๆลองวัด x10 ดูนะ ว่าราคาไปเท่าไหร่นะ ตูดสุดนะ นี่ราคาขึ้นไปได้ถึงตมนั้นก็เกิน 127 เนี่ยนะคะ เกิน 127 ถึง 161.8 แบบนี้นะคะ ต่อให้บางทีมันยังไม่ทำผลงานนะคะ เพื่อนๆ ถ้ามีสมมุติว่าจบ large x แล้วมีการระดมทุนต่อแบบนี้นะคะ ระดมทุนต่อแบบนี้ ชนะตรงนี้ไปนะคะ ได้แบบนี้ก็สามารถที่จะมองได้เพื่อที่จะไปทำผลงานนะ แบบนี้เห็นบ่อยเห็นเยอะด้วยนะคะเนาะ แล้วก็อ่ะตัวอย่างถัดไปนะคะ อันนี้เป็น large x นะ large x อยู่ชุดพักนะคะ ยังไม่ทำผลงานนะ ถ้าไม่ทำผลงานเพื่อนๆต้องรอดูแรงที่มันจะกลับตัวขึ้นไปฝั่งนี้ดีๆนะคะนะ ต่อไปนะคะ ไปดู small x กันบ้างนะคะ small x นะ Small x นี่เพื่อนๆจะเห็นชุดนี้นะคะ ของการเป็น small x อ่ะ นี่ ตอมอนะคะ อยู่ตรงนี้นะตอมออยู่ตรงนี้นะคะ มีการขึ้นไปนะคะ นี่เป็นซิกแซกขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการพักตัวนะคะ วัดคลื่นยืดของเขาที่ลงมาเป็น x ซินี่ไม่ถึง 61.8 นะคะ เป็น x นะ แล้วก็เป็นไงคะ มีการขึ้นต่ออีกชุดหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ซิกแซก x ซิกแซกนะคะ หลังจากที่ซิกแซกเนี่ยคลื่นจบนะคะ ลักษณะตอนจบเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่า ลักษณะเราลองวัด extension ของซิกแซกดูนะคะ ถ้าหากว่าถึง 127 นะคะ แล้วก็ถึง 161 นี่ 161.8 เลย แปลว่าชุด small x ของเขาตรงเนี้ยจบแล้วค่ะ ไม่มีชุดที่ 3 ต่อแล้วนะคะ เพราะว่าการที่ยืดขึ้นไปได้ถึง 127 ถึง 161 เนี่ย เป็นลักษณะของเทรนยืดแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเขาจะมีชุดที่ 3 ต่อข้อสังเกตก็คือ x10 ของเขาอาจจะไม่เกิน100นะ แต่เนี้ยเขาเกิน100ขึ้นไปแล้ว แปลว่าชุดนี้เป็นชุดที่ 2 และเป็นชุดจบแล้ว เขาจะลงมานะคะ เขาจะลงมา การลงของเขาค่ะ ก็เป็น A B C นะคะ ในการลงมาของเขาเนาะ การลงมาของเขามันจะประมาณ 1 ใน 3 อย่างต่ำใช่ไหมคะ หรือว่าลงมาที่ 80 นะคะ นี่คนนี้เนี่ยลงมา เห็นไหมคะ ว่าชุด A ที่เขาลงมาเนี่ยไม่ถึง 61.8 เนาะ 61.8 แล้วก็พัก B ขึ้นไป โอ้โห ชุดพักเป็น flat ด้วยนะคะ แบบนี้เขาไม่ทิ้งของนะคะเนาะราคาเขาจะลงมาแค่นี่แถวแถว50 แถวแถวไม่เกิน 61.8 แถวแถว50 นี่นะคะ เป็น flat ด้วยนะพักตัวของ small x เป็น flat แล้วก็ขึ้นต่อ ข้อสังเกตในการขึ้นต่อของเขาก็คือมีการระดมทุนนะคะ มีสัญญาณฝั่งนี้ขึ้นมานะคะ สัญญาณฝั่งนี้ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นเลยนะคะ เวลาที่สัญญาณฝั่งนี้ขึ้นมานะคะ ชนะ B point ไปแล้วนะคะ ชนะ B point ไปแล้วนะคะ จุดเนี้ยเขาจะไม่ลงทำ new low แล้วแน่ๆนะคะเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่บางทีถ้าเราไม่ได้ตรงระดมทุนตรงนี้นะคะ ที่เรา drop time frame เล็กๆลงไปจะเห็นนะว่ามันมีจุดกลับตัวแล้วก็ระดมทุน เราก็มาได้ตรงนี้ได้นะคะ ชนะ B point ขึ้นไปนะ เพราะว่ามันเป็นsmall x ฝั่งนี้มีการสะสมเยอะนะคะ x 10 ขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปสูง แล้วก็ไปต่อมอถัดไปที่อยู่ใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นได้นะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ small กับ large x อ่ะวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาฟังนะ ไป back test กันดูนะคะ ไปหาดูใน DE นะคะ small x อ่ะเยอะมาก แล้วตัว large x นะคะ large x อ่ะ ส่วนใหญ่มันจะกลับตัวเป็น V shape เนาะหรือลงเป็น V shape เนี่ย large X อะบางทีเราจะไปเห็นใน time frame เล็กๆ ได้นะคะ เหมือนที่พาไปดูเมื่อกี้ก็คือ 5 วิ 30 วิ จะไปเห็น large X ก็คือมีการสะสมเยอะเพื่อเป็นคลื่นยืดนะคะ ในชุดพักนะแล้วก็ small x เวลามันขึ้นเยอะๆ ขึ้นเยอะๆทำผลงานเนี่ย เพื่อนๆอย่าเพิ่งมอง sell กันนะคะ ก็ให้ดูการพักผ่อนของชุดเขานะคะ แล้วก็ทำผลงานแล้วแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่จะยืดขึ้นไปได้ค่อนข้างเยอะนะ small x กับ large x อ่ะฝากเพื่อนๆไป back test นะคะ เพราะว่าเป็น pattern ที่สวยแล้วก็ทำเงินได้ดีมากๆเลยค่ะ